สวัสดีครับ คลิปสั้นวันนี้นะครับเพื่อนๆครับ E&C มาแล้วนะครับ E&C กล่องน้ำเงินนะครับ กล่องน้ำเงินก็คือตัว E&C โคไซเบอร์กันนะครับ ถ้าเห็นกล่องน้ำเงินแบบนี้ได้บอร์ด Eshooter นะครับ เป็นบอร์ดไฟฟ้านะครับ E&C เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ได้บอร์ดไฟฟ้า ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ E&C รหัสรุ่น เจ็ดศูนย์สาม ตัวติดเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม สองศูนย์สาม ราคา เก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อแต่ปืนราคาค่าส่ง สามร้อย นะ ถ้าเกิดจัดชุดพร้อมเล่นมีลูกปืน หนึ่งถุง สองร้อยสิบ บาทนะครับ ค่าขนส่งคิด สองร้อยสิบ พอ แล้วก็ตัวชาร์จแบตกับตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็นตัวนี้นะครับ นี่ สิบห้า ซี หนึ่งพัน ร้อยนะครับ แบตแชมเปี้ยนนะครับ อย่างดีนะ ไม่แทบไม่บวมเลยตัวนี้นะ แบตเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวชาร์จ สี่ร้อย นะครับ เป็นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวกตัวนี้นะครับ ตัวลูกอีก สองร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ค่าขนส่งปกติอีก สามร้อย นะครับ แต่ผมจะคิดลดไป สองร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย เพื่อนๆเอา เก้าพัน บาท บวก หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ จะได้ชุดพร้อมเล่นรวมส่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อแค่ปืนก็ เก้าพัน บวกค่าส่งไป สามร้อย นะจ๊ะนะครับ วันนี้มีรุ่นไหนมาบ้างก็คร่าวๆแล้วกันเนาะ อย่างตัวนี้ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง ติดเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม สองศูนย์สาม นะครับ มีรุ่นนี้ครับ เอ็ม สิบหก เอ สอง นะครับ ติดบอร์ดไฟฟ้ามาจากโรงงานนะครับ เป็นรุ่น เอส สี่ ด้วยนะ เอ็ม สิบหก เอ สาม นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นกล่องดำแบบเดิม Contact นะครับ แต่ว่าเป็นตัว Gen สอง เอ็ม สิบหก เอ สอง เอ สาม เอ สาม นี่ แล้วมีอะไรอีก เอ็ม สิบหก ตัวนี้เป็น เอ สอง ตัวติดบอร์ดไฟฟ้านะครับ กล่องดำเมื่อกี้ไม่ไม่บอร์ดนะ อันนี้บอร์ดนะ ตัวนี้เป็น เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง นะครับ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง เจ็ดพันเก้าร้อย อย่างนี้นะ อ่า ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูภาพได้ในเพจนะ เอ็ม สิบหก เอ สาม นะครับ ไปดูภาพได้ในเพจนะครับ นี่ ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ ครับ ช่างเต๋า แปดพันเก้าร้อย นะครับ เอ็ม ซี เอ็กซ์ สิบ นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ สีดำ สีทราย สีเทานะครับ อ่า นี่ อันนั้นตัวหน้าสั้นนะครับ ตัวนี้อะไร ตัว เอ็ม สองศูนย์สาม มาอีก นี่ครับเพื่อนๆครับ เอ็ม สองศูนย์สาม นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะ ยังไม่รวมส่งนะ ตัวนี้ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง นี่โค เอ อาร์ สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง เวียดนามนะครับ แล้วก็นี่ฮะ เอ็ม สิบหก เอ สี่ อย่างนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นแล้วกันนะครับ ผมจะแรปนิดนึงนะ ใครอยากดูคลิปแบบเต็มๆนะ ไปดูในช่อง YouTube แบบคลิปยาวได้นะครับ คลิปนี้คลิปสั้นนะ เอาไปแค่นี้พอก่อนนะ ก็จะเป็น E&C เวอร์ชันใหม่กล่องน้ำเงินนะครับ ไซเบอร์กันเนาะ ตัวนี้ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง ติดเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม สองศูนย์สาม เก้าพันสองร้อย นะครับ อันนี้เป็นตัวแต่งนี่นี่ตัวแต่งนะครับ อ่ะ ตัวนี้อะไรอีก นี่นี่นี่ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ Stubby ครับ มาแล้วนะฮะ E&C หกสองห้า E&C หกสองสี่ E&C หกสองสาม นี่นะครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ไปดูในคลิปยาวได้นะครับ ขอบคุณครับ